ทุกคครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนระอุในโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่สาวน้ำหวานพิมพ์ราจจเจริญพักดีนะฮะได้ออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะฮะซัดแอคเคาท์หลุมคุณผู้ชมฮะที่มาต่อว่าเธอนะฮะแล้วก็ยังบอกอีกนะว่าจะคุยก็คุยกันไปเลยกับหนุ่มกวางเนี่ยพอเลิกกันมาเนี่ยสเดือนกว่าแล้วนี่นะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าแอคเคาท์หลุมนั้นเป็นใครนะฮะ แล้วเหตุใดถึงได้โพสต์แบบนี้นะฮะเรื่องราวจะเป็นไงคุณผู้ชมครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมเป็นอีกหนึ่งคู่รักครับที่เลิกราที่ทำเอาแฟนคลับนั้นช็อกกันไปตามๆกันครับสำหรับสาวน้ำหวานพิม b a ราเจริญพักดีครับกับหนุ่มกวางสิริรสินโชิวิจิตหรือกวางเอบีนอร์มอลครับแต่ปรากฏว่าเรื่องราวนั้นกลับกลายเป็นดราม่าร้อนระอุครับเมื่อหนุ่มกวางได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่เลิกนั้นเป็นเพราะแม่ของฝ่ายหญิงนั่นเองฮะไม่ใช่สาเหตุข,ของการนอกใจหรือ มือที่3แต่อย่างใดก่อนที่จะมีการออกมาฟาดฟันกันอย่างดุเดือดระหว่างแม่ของฝ่ายหญิงกับหนุ่มกวางนี่แหละคุณผู้ชมจนกระทั่งต่อมาครับสาวน้ําหวานชา่านะครับหรือน้ําหวานพิมพมาราก็ได้ออกมาเคลียร์ใจนะครับผ่านรายการแฉเมื่อคืนวันที่18ตุลาคมนะครับถึงการจบชีวิตคู่กับหนุ่มกวาง a อบ o r m a l มอซีริสินโชดวิจิตครับโดยเจ้าตัวก็ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากตัวคุณแม่และก็สามีที่แข็งกันทั้งคู่ ทัสนคติเนี่ยไม่ตรงกันส่วนตนเองเนี่ยก็เป็นคนกลางที่คอนโทรลอะไรไม่ได้จึงตัดสินใจลดสถานาการณ์เพื่อให้ต่างฝ่ายเนี่ยต่างหายใจคล่องขึ้นพร้อมกับเผยว่าเหตุการณ์เกิดตอนไปดำน้ำด้วยกันเนี่ยตอนไปเนี่ยก็ยังสวีทกันอยู่เลยแต่แค่เพียง2วันเนี่ยก็ทำให้เลิก ในความสัมพันธ์คุณแม่กับพี่กวางเนี่ยที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้คุณแม่กับพี่กวางตอนแรกพี่กวางขอหวานแต่งงานคุณแม่ก็ไม่ค่อยปลืม้มเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างเร็ว3เดือนเองจะรู้จักกันดีไหมพอเวลาผ่านไปพี่กวางก็พิสูจน์ให้คุณแม่เห็นว่าพี่กวางเป็นคนดีนะน่ารักเขาก็เริ่มรักกันเวลาเขารักกันเนี่ยรักกันมากเลยคุณแม่เอาใจพี่กวางทางกับข้าวดูแลน้องหมาที่เลี้ยงด้วยกันเอาใจพี่กวางมากกว่าน้ำหวานอีก แต่คุณแม่กับพี่กวางเนี่ยก็มีความเหมือนที่แตกต่างสิ่งที่เขามีความเหมือนกันเนี่ยก็คือความแข็งเป็นคนแรงเหมือนกันทั้งคู่ตรงๆเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยคือทัศนคติซึ่งไม่สามารถลงดีเทลได้บางทีเขาคิดเห็นไม่ตรงกันตลอดทางที่คบกันมาเวลาทัศนคติเขาไม่ตรงกันแน่นอนก็เกิดความขัดแย้งเราก็เป็นคนกลางที่คอยเคลียร์นอกจากนี้สามน้ำวางก็ยอมรับว่าที่คุณแม่นั้นโพสต์คำคมเจ็บๆเ,เนี่ย ก็มีที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มกวางด้วยเช่นกันและตนเนี่ยไม่ได้เลิกกันเพราะคุณแม่ปักใจเดียว มีเรื่องอื่นๆมีปัญหาอื่นๆที่เราเนี่ยร่วมกันแก้ไขแต่ก็แก้ไม่ได้สักทีซึ่งในชีวิตคู่เนี่ยก็จะมีปัญหาบางอย่างที่มันไปได้และไปไม่ได้ก่อนที่เราจะทะเลาะและโกรธกันแล้วก็ลดระดับกันดีกว่าซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องราวนั้นจะจบลงไปด้วยดีนะฮะแต่ปรากฏว่าล่าสุดครับก็ทาเอาเดือดปุดปด,ปดทั้งโซเชียลเลยก็ว่าได้หลังจากที่สาวน้ําหวานครับออกมาโพสต์ข้อความ ฉะถึงบุคคลปริศนาครับโดยระบุว่าจะคุยก็คุยกันไปนะคะไม่ต้องใช้แอคเคาท์หลุมมาต่อว่านะคะไม่ได้ยุ่งค่ะขอบคุณค่ะรวมทั้งเขียนแคปชั่นนะครับว่าบอกว่าคุยกันเฉพาะธุระจะคอมเมนต์จะอะไรก็ในฐานะเพื่อนไม่ได้ยุ่งนะคะเลิกกันแล้วเลิกมา2เดือนกว่าแล้วค่ะจะคุยก็คุยกันไปนะคะตามสบายขอบคุณนะคะ ซึ่งล่าสุดนะก็พบว่าโพสต์ดังกล่าวปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมโดยสาเหตุนะก็คาดว่าเกิดจากการที่สาวน้ําหวานนั้นเข้าไปคอมเมนต์ไอจีหนุ่มกวาง a อ nor m a l s i r i ิสินโชวิจิตแฟนเก่าหรือเปล่าและก็มีแอคเคาท์ปริศนานะฮะเข้าไปต่อว่าเจ้าตัวนั่นเองงานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแอคหลุมนี้คือใครเหมือนกันนะสิคุณผู้ชมทั้งนี้ฮะก่อนหน้านี้นะทั้งคู่ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่บ้างนะฮะเนื่องจากมีน้องหมาที่เลี้ยงด้วยกันแล้วก็รักแล้วก็ผูกพันด้วววยยกกัันนะะนนนเเเเเช่่่่ะอออาาาาปป็็รรรืงงจไ แกันแน่แอคเคาวนี้คาดว่าน่าจะเป็นใครรอฟังจากสาวน้ำหวานดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันท็อปดาราไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube c h anel ท็อปดาราและเพจ Facebook ท็อปดาราได้เลยนะครับ